ม่อนเกมเมอร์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  สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมในเกมอุลตร้าแมน
突然の山崩れで水力発電所が破壊された。しかしそれは。
โอเค ไปติด แม่ขาดเสียงนี้ไปไม่ได้จริงๆ
第三火力発電所の警護に当たった科特隊の前にネロンガが姿を現した。
เฮยตะมาชูแล้วแปลงร่าง อุลตร้าแมนปรากฏกาย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อือหือ มันล่องหนได้เว้ยเฮ้ย คิดที่จะพุ่งชนเหรอ ขึ้นครับ โอเคโคกโคกโคก ขึ้นครับ โคกโคกโคก ขึ้นคอม นี่ไม่ได้ผล เฮ้ย รู้ทันหรอก นี่แน่ มันยัดล่องหนได้ไหมสเปเซียมเลย รอบนี้คงไม่วืดอีกแล้วใช่ไหม โอเค รอบนี้บอกเลยว่ามีกระพริบ ถ้าเราทำให้อุลตร้าแมนแบบยังเหงือพลังแบบเต็มเปี่ยมได้ อุลตร้าแมนก็ จะมีท่าทางที่ ท่าทางแบบเมื่อกี้นี้แหละ
謎の航空事件を調査して
ยืนเท้าเอวท่าในตำนาน
幻の町バラージへとたどり着いた科学特捜隊。
อ๋ออันนี้เป็น
そこで彼らは
ไอ้นี้ใช่ไหมไอ้ด้วงคาบุโตะ
砂嵐と共に現れ、砂漠の人々を襲う怪物アントラーを食い止めるため、ハヤタは立ち上がった。
ชูด แปลงร่าง ข้ามเลยก็แล้วกัน ยังไงยังไงยังไง จังหวะนี้ เฮ้ยมันลงดิน แล้วโอ้โหโดนท่านี้ มันจะเอายังไงนี่ โอ้ยไม่ทันว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว โคก ผมไปศึกษามาแล้วว่าท่าที่โคกเป็นท่าที่ใช้ได้ผลแรงสุด คอยป้องกันไว้ โคก โอ้ อย่าดักดิอย่าดัก โอ๊ย
ウルトラマンを支える太陽エネルギーは地球上では急激に消耗する。そのエネルギーが残り少なくなると、
ไม่น่า บุกเข้ามาไหม
カラータイマーが点滅を始めるのだ。
เรียบ โอ้ย เดี๋ยวรอจังหวะก่อน ผมไม่ชัวร์ว่ามันจะตายไหมเลยผมไม่กล้ายิงสเปเชียม โอ้ย โอ้โดนมันดู โอเค ตายเปล่าวะ ตายอยู่ นี่นะครับผมถ้าเราเล่นลุงแมนได้ อยู่ในสภาพนี้ลุงแมนก็จะออก action แบบนี้นะครับผมแล้วก็จะไม่ยืนทาเวลแล้วก็จะรีบไปเลย โอเค ต่อไปเป็นตัวอะไรอ่ะ
気象庁から依頼を受け
แบ็คคิงเหรอ
キャップ、あそこです。
เดี๋ยวนะ มัน เอามาเอามาเอามา เราต้องคอยกดอย่างเดียวเราไม่ต้องเล็ง ไม่ต้องห่วง เรียบร้อย โอเค มาแล้ว เฮ้ย เริ่มก่อนเลย โอ้ย อือหือ เฮ้ย ตัวแบ็คคิงมันสั้นอะแล้วห่างมันก็ดันยาวพอๆกับโกมูล่าเลย เดี๋ยว อืม อือหือไม่ไหว
ウルトラマンを支える太陽エネルギーは地球上では急激に消耗する。
โขกอย่างเดียว
そのエネルギーが残り少なくなると、カラータイマーが点滅を始めるのだ。
อย่างน้อยก็ต้อง ไอ้ ผมไม่ไหวแล้วสงสัยต้องยิงสเปเซียม เนี่ยมันชอบเฉียว ได้มียกสองแน่นอน โอเค เฮ้ย แรงไม่พอเว้ย อุ้ยอึดจัง
ウルトラマンを支える太陽エネルギーは
เดี๋ยวนะใจเย็นๆใจเย็นๆ
地球上では急激に消耗する。そのエネルギーが残り少なくなると、カラータイマーが点滅を始めるのだ。
ต้องค่อยๆศึกษา โอเค การแบบนี้ไม่ได้ผลแน่นอน แบ็คคิงมันจะกดได้น้อยอ่ะ มันทำได้แค่ท่านี้ท่าเดียวโว้ ยกที่สามไม่เอา โอเค มียกที่สามมาเลย รู้ทางมันหมดแล้ว จำไว้นะครับคุณผู้ชม ถ้าจับมันได้ให้กด X ทันที อย่าไปกดตัวนี้นะ ไม่เอา ให้กด X เพราะว่ามันจะโจมตีได้แรงสุด เวลาจับกันนะ
ウルトラマンを支える太陽エネルギーは地球上では急激に消耗する。そのエネルギーが残り少なくなる。
อีกแล้วเหรอ สงสัยต้องตัดออก
カラータイマーが点滅を始めるのだ。
เพิ่มเติม ถ้าเราแพ้รอบเนี้ย อย่าพูดนะ โอเค ตายอยู่ เฮ้ย เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ EP นี้สวัสดีครับผม ลุงแมนถึงกับหอบ โอเคจ้า บ๊ายบายจ้า บินกลับบ้าน
遠く地